สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อกติกาการเล่นกีฬาเปตองกันค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปทราบเกี่ยวกับกติกาการเล่นเนี่ยเราว่านะคะผู้เล่นทุกคนเนี่ยควรจะทราบเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามนะคะ ลูกเป้าหรือว่าลูกแกะ แล้วก็ลูกเปตองหรือว่าอุปกรณ์ชนิดอื่นนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ลูกเปตองเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ผู้เล่นทุกคนนะคะ ควรจะทราบเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ สนามเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ากีฬาประเภทเปตองสามารถเล่นได้ในสนามที่หลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามดินนะคะ สนามเป็นลูกรัง สนามเป็นหินคลุก เป็นพื้นหญ้า เป็นพื้นไม้ ก็คือเล่นได้เยอะมากค่ะ แต่ว่ามีประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราไม่นิยมเล่นกันเลยก็คือสนามประเภทคอนกรีตค่ะ อันที่เรานิยมนะคะที่ใช้สำหรับการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นประเภทลูกรัง แล้วก็เป็นประเภทหินคลุกค่ะ ที่มีการอัดแน่นเพื่อให้เกิดความแข็งแรงสูงนั่นเองค่ะ แล้วก็ขนาดสนามนะคะที่เป็นมาตรฐานก็คือขนาด4คูณ15 เมตร ก็คือกว้าง4เมตรนะคะ ยาว15 เมตรเป็นอย่างน้อยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมตินะคะว่าผู้เล่นหรือว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยน้อยเราสามารถใช้สนามนะคะที่มีขนาดเล็กลงได้ค่ะ เป็นขนาด 3.5 คูณ 13 เมตรค่ะ ก็คือกว้าง 3.5 ยาว 13 เมตรนั่นเองค่ะ กีฬาเปตองถ้ามี2สนามติดกันเนี่ยจะมีเส้นหัวสนามของสนามแรกติดกับ เส้นท้ายของสนามที่2เนี่ย เส้นตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้นฟาวค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าโดยรอบบริเวณของการแข่งขันกีฬาเปตองเนี่ยมีที่กั้นโดยเครื่องกั้นกั้นอยู่นะคะ ที่มีความแข็งแรงสูงเนี่ย เครื่องกั้นตัวนี้ค่ะควรอยู่ห่างออกจากเส้นขอบสนามนะคะ อย่างน้อย1เมตรค่ะ อุปกรณ์ชนิดที่2นะคะ ก็คือลูกเปตองนั่นเองค่ะ คำว่าลูกบูนะคะ เป็นคำทับศัพท์นะคะ มาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ ที่เรียกว่า boule พูดตามหนูนะคะ boule โอเคค่ะ boule เนี่ยแปลว่าลูกกลมหรือว่าลูกที่มีลักษณะทรงกลมค่ะ แต่ว่าประเทศไทยนะคะ ผู้เล่นนะคะมักเรียกว่าลูกเปตองค่ะโดยลูกเปตองเนี่ยทำมาจากโลหะนะคะขนาดของลูกนะคะก็จะมี ขนาด 70.5 มิลลิเมตรถึง 80 มิลลิเมตรค่ะ ก็คือขนาดเล็กสุดคือ 70.5 ใหญ่สุดก็คือ 80 ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราควรจะเลือกซื้อนะคะ ตามสรีระของร่างกายเราค่ะ ก็มาถึงอุปกรณ์อย่างที่3แล้วนะคะ ก็คือลูกเป้าหรือว่าลูกแก่นนั่นเองค่ะ ลูกเป้าหรือว่าลูกแก่นเนี่ยในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเรียกว่า boule boule ซึ่งแปลว่าเป้าหมายนะคะ แต่ว่า ประเทศไทยเนี่ยนักกีฬาในประเทศไทยมักจะเรียกว่าลูกเป้าหรือว่าลูกแก่นค่ะ ลูกเป้าหรือว่าลูกแก่นเนี่ย จะมีลักษณะนะคะเป็นทรงกลมค่ะ ซึ่งวัสดุที่ทำเนี่ยทำจากไม้หรือว่าวัสดุสังเคราะห์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย 25 มิลลิเมตรถึง 35 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งอาจจะทาสีได้นะคะ สีที่ทาเนี่ยจะต้องเป็นสีที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราทำลูกเป้าขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยเราจะใช้พลาสติกส่วนใหญ่นะคะในการทำ แต่ว่าตามกฎกติกาสากลแล้วเนี่ยเรานะคะไม่ควรที่จะใช้ลูกเป้าที่มีวัสดุเป็นพลาสติกค่ะ ที่4แล้วนะคะก็คืออุปกรณ์การวัดหรือว่าเทปวัดระยะค่ะ ซึ่งในการแข่งขันกีฬาเปตองเนี่ยก็จะมีปัญหาเสมอๆเลยนะคะก็คือการที่ ลูกเปตองของทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ใกล้กับลูกเป้ามาก โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นหรือว่าวัดได้ด้วยสายตาค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้องมี การที่ใช้เครื่องวัดในการตัดสินผลแพ้ชนะนะคะสำหรับการแข่งขันนั้น เพื่อเป็นการ ไม่ให้เกิดการโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายด้วยเนาะซึ่งอุปกรณ์การวัดเนี่ยก็จะมี2อย่างค่ะ ก็คือแบบเป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการ อย่างที่เป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีค่ากำกับบนสายวัดก็คือเป็นตลับเมตรใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่2ก็คือไม่เป็นทางการอาจจะเป็นสายตาหรือว่าเป็นหลอดกาแฟ อันนี้คือ Amazing มากเลยค่ะ ที่สามารถใช้หลอดกาแฟในการวัด อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดลูกเปตองค่ะ ก็คือสำหรับเอาไว้เช็ดลูกเปตองที่เปิดแล้วก็เปื้อนระหว่างการแข่งขันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ ก็คือการแข่งขันเนี่ยไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องมีค่ะ แต่ถ้ามีไว้ก็ดีนะคะ เพื่อสำหรับความอุ่นใจของเราเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เช็ดเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายสำหรับตัวเราก็ได้ หรือว่าอาจจะเกิดผลกระทบสำหรับการแข่งขันของเราก็ได้นะคะ เช่นแบบลูกหล่นระหว่างที่เราโยน หรือว่า ทิศทางการโยนของเราเปลี่ยน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นค่ะ อย่างที่2นะคะ วงกลมสำหรับยืนค่ะ ผู้เล่นเนี่ยสามารถ วางตำแหน่งที่ต้องการได้โดยตัวเองนะคะ วงกลมสำหรับยืนเนี่ยมีขนาดที่ผู้เล่นสามารถยืนได้ทั้งหมด2ฝ่าเท้าค่ะ แล้วก็พอดีสำหรับตัวผู้เล่นเนาะ โดยเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยจะมีขนาด 50 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาค่ะ ป้ายบอกคะแนนเนี่ย ป้ายบอกคะแนนส่วนใหญ่ถ้าเป็นป้ายถาวรเนี่ย จะใช้สำหรับการแข่งขันระดับหน่วยงานหรือว่าการแข่งขันที่มีภายในบ้านเนาะ ไม่นิยมใช้สำหรับการแข่งขันที่มีการแข่งขันบ่อยๆ เพราะว่าอาจจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณได้ค่ะ ส่วนใหญ่การแข่งขันที่มีการแข่งขันบ่อยๆเนี่ยเขาจะใช้สำหรับ การใช้มือในการจดลงบนกระดาษ หรือว่าเป็นแผ่นสำหรับกรอกคะแนนมากกว่านะคะ
ประเภทของการเล่นเปตองนะครับ โดยกีฬาเปตองเนี่ยเป็นกีฬาที่มีผู้เล่นแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับ และมีการแบ่งการเล่นออกเป็นดังนี้ครับ1นะครับก็คือประเภทเดี่ยวนะครับ เป็นการเล่นที่มีฝ่ายละ1คนนะครับ ผู้เล่นต้องมีลูกเปตองนะครับ คนละ3ลูกครับ ต่อไปครับเป็นการเล่นแบบคู่นะครับโดยมีฝ่ายละ2คนนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยต้องมีลูกเปตองคนละ3ลูกครับ อันสุดท้ายนะครับจะเป็นประเภททีมนะครับ โดยมีการเล่นฝ่ายละ3คน ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยต้องมีลูกเปตองนะครับ คนละ2ลูกครับ
วิธีการเล่นของกีฬาเปตองนะครับ วิธีการเล่นของกีฬาเปตองครับ 1. เราจะแบ่งผู้เล่นครับออกเป็น 2 ฝ่ายเข้าด้วยกันครับ โดยที่ฝ่ายละ 1-3 คนนะครับ และเท่ากัน 2 ครับ เราจะมาเสี่ยงทายหาฝ่ายที่เริ่มก่อนครับ 3 ครับ ฝ่ายให้เล่นก่อนนะครับ จะเป็นผู้เล่นเลือกจุดครับ ว่าเราจะเล่นตรงจุดไหนครับ โดยเขียนวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 35 ถึง 50 เซนติเมตรครับ ห่างจากขอบสนามหรือสิ่งกีดขวางไม่น้อยกว่า 1 เมตรครับ 4ครับฝ่ายที่เริ่มเล่นก่อนนะครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องโยนลูกเป้าครับโดยโยนจากจุดที่เราเลือกในข้อ3นะครับให้ห่างจากวงเนี่ยมากกว่า 6-8 เมตรครับ หากโยนไม่ได้เนี่ยเกิน3ครั้งนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งครับจะได้โยนแทนนะครับข้อที่5ครับฝ่ายที่เริ่มก่อนนะครับจะเป็นคนโยนลูกให้ใกล้เป้าเนี่ยมากที่สุดครับโดยห้ามออกนอกวงกลมเด็ดขาดเลยนะครับ และห้ามเหยียบเส้นวงกลมหรือยกเท้าขึ้นครับเมื่อลูกตกถึงพื้นนะครับจึงออกจากวงกลมได้ครับ การนับคะแนนครับเมื่อทั้งสองฝ่ายนะครับโยนลูกจนครบแล้วครับกรรมการครับก็จะตัดสินครับแล้วก็นับคะแนนจากลูกเปตองครับที่โยนแล้วไปใกล้แก่นมากที่สุดนะครับ เทียบกับ เปตองเรานะครับไปเทียบกับฝ่ายตรงข้ามครับว่าฝ่ายไหนเนี่ยใกล้มากกว่ากันครับแล้วก็ฝ่ายนั้นเนี่ยเมื่อใกล้แล้วเนี่ยเรามาดูกันครับว่าลูกเปตองเนี่ยมีที่ใกล้เนี่ยครับกี่ลูกครับแล้วก็ตีมาเป็นคะแนนครับพูดแล้วจะงงนะครับแต่เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ ครับผมมาดูเกมนี้กันครับไทยกับฝรั่งเศสครับ ไทยครับมีโอกาสได้โยนก่อนครับ โยนเข้ามาครับลูกนี้ โอ้โห ใกล้แก่นมากครับลูกนี้ ฝรั่งเศสว่าไงครับไทยโยนมาครับฝรั่งเศสมาแล้วครับ ฝรั่งเศสครับลูกนี้ครับจะได้เป็นฝ่ายโยนบ้างครับ ฝรั่งเศสฮะ โยนเข้ามาจะตีครับโอ้โหตีไม่โดนครับลูกนี้ โอ้ผิดหวังครับฝรั่งเศส ตีไม่โดนครับ จะแก้เกมยังไงต่อครับ จดจดจ้องจ้อง ยังไงฮะ ถอยกลับมาครับ เหมือนจะต้องโยนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าไทยใกล้กว่า ฝรั่งเศสครับ จะได้โยนอีกครั้งหนึ่ง แล้ว โยนลูกนี้ครับ โอ้โห อุ้ยยังไงครับ ไทยใกล้กว่านะครับ ลูกขาวใกล้กว่าครับลูกขาวประเทศไทยครับใกล้กว่าครับตอนนี้ไทยได้คะแนนนะครับ1คะแนนนะครับผม ไทยครับจะได้โยนอีกครั้งหนึ่งครับลูกสุดท้าย เอาชัวร์ไหมครับหรือว่าเอาคะแนน โยนมานี้ เอาชัวร์ครับกันหน้าไว้ก่อนครับถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยครับไทยเราได้1คะแนนนะครับเพราะว่าลูกขาวเนี่ยใกล้แก่นมากที่สุด1ลูกนั่นเองครับ มาดูกันที่สกอร์นี้ครับตอนนี้ไทย9ฝรั่งเศส7นะครับ ไทยโยนครับลูกนี้ โอ้โหแล้วตีออกเลยครับ แจ๋วบ้างครับลูกนี้ โยนได้ดีมากครับโยนทั้งโยนทั้งตีเลยครับ ไทยโยนอีกครั้งหนึ่งครับกวาดโยนลูกนี้นั่งโยนนะครับ โยนไป โอ้แล้วเหมือนว่าโยนลูกนี้ครับ เหมือนจะมีอะไรขัดขวางหรือเปล่าครับ ตรงพื้นไม่ค่อยดีนะครับผม โอ้ผิดหวังเลยครับประเทศไทยเราครับปาดเหงื่อนิดนึงครับโอ้ผิดหวังครับไม่เป็นไรครับต้องสู้ต่อไป แต่โอกาสเป็นของฝรั่งเศสครับเพราะว่าไทยเนี่ยครับหมดลูกแล้วครับโอ้โหฝรั่งเศสมีโอกาสทำแต้มสูงมากครับลูกนี้ เอาละครับฝรั่งเศสเดินมาครับด้วยความมั่นใจ เราเขี่ยพื้นนิดนึงครับโยนลูกแรกมา1แต้มมาแน่นอนครับมาอีกครับ1แต้มนะครับ1แต้มนี้กับ1แต้มเก่าครับเป็น2แต้มนะครับเป็น9-9แล้ว ลูกสุดท้ายครับโยนลูกนี้ได้ไหม10ไหม อุ้ย มาครับ10จริงๆเลยครับเอาแล้วครับฝรั่งเศส โอ้ รัวประเทศไทยเราไปครับอีก3แต้มครับ โอ้โหลูกนี้ครับเป็น10-9ครับ โอ้ยลูกนี้สุดจริงๆครับฝรั่งเศส การนับคะแนนในแบบต่างๆนะครับโดยเราจะแบ่งการนับคะแนนเนี่ยออกเป็น2รอบด้วยกันครับก็คือ1ครับรอบคัดเลือกรอบคัดเลือกครับฝ่ายที่ชนะนะครับจะได้คะแนนเนี่ยครบก่อนนะครับอยู่ที่11คะแนนครับส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับฝ่ายที่ชนะนะครับจะได้คะแนนครบก่อนอยู่ที่13คะแนนนั่นเองครับ